สักเค กาเมจรุเป กิริสิกรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชรธรวิสเมยาคคันธาพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ พุทธสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา สังฆสวนกาโลอายัมภทันตา โยโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะทาระหังอาโลปิเตหิอภิปุชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุกตปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หันลธานิมิยังตังภควันตังวาจายาภิกายิตุง ปุพพาคณะมการันเจวะพุทธานุสตินิยัญจากโรมเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโค ปนะภะคะวันตังเอวังกาลยาโนกิติสัทโทอาภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะ ติ หัน นมยังพุทธาภิกีติงกะโรมเส พุทธวารหันตวรตายทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาอิสมาคตาโต โห เทสิโยสุชนะตังกัมมรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาจิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัตมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหายสมิทายโส วะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขายสะขายตายจะวิทายตายจะหิตายสะเม พุทธัสสะหังนิยายเทมิสริรันเจวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวสุโพธิตัง นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะวัตเทยังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสัง กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกามังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท หันธมยังธรรมานุสติเนยังกะโลมาเส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ หัน ธมยังธรรมาภิคีติงกะโรมเส สวากขาตตาทิคุณโย ควเสนะสยโย โยมาคปะกะปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมพุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมัสสะ สมิทายโสวะธัมโมเมสามิเกสโร ธัมโมทุกขายสะขายตายจวิทายตายจหิตาสเม ธัมมัสสะหังนิยายเทมิสริรันชีวิตันติทัง วันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวสุธัมมตัง นาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตายสเตชะสา กายเยนะวาจายะวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตเรสังริตุงวะธัมเม หันธมยังสังขานุสตินิยังกะโลมเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกาส ติ หัน ลมยังสังฆาภิคีติงกโรมเส สัทธรรมโชสุปฏิปติคุณาทิยุตโต โยธาปิโตอริยปุคารสังฆเสโท สิราธิธรรมปวรายสยกายจิตโต วันธามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมาพุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆาสาหายสามิทาโสอวสังโฆเมสามิเกสโร สังโฆทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยายเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัตยังสัจจุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคานาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวสังเค